ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แอบรักคุณประธาน ตอนที่ 30 ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก ว่ามาสิ ขวัญแค่อยากจะพูดเรื่องที่เกิดขึ้น ขวัญจิราเกริ่น คีติกาเห็นท่าทีรุ่นน้องสาวจะร้องไห้ แต่เธอคงไม่อาจทนดูได้แน่ๆ จึงเอ่ยบอกปัดออกไป เอาไว้เราค่อยพูดกันพรุ่งนี้ดีกว่าไหม นี่ก็ดึกมากแล้ว ดูท่าขวัญจะไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่ ขวัญกลับไปนอนพักผ่อนเถอะ ดูเหมือนว่าขวัญจิราจะตีความหมายในคำพูดของคีติกาไปอีกอย่าง เธอเข้าใจว่าแค่คำพูดของเธอเขายังไม่อยากจะฟัง นั่นจึงทำให้หญิงสาวรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจและเริ่มพรั่งพรูความรู้สึกพร้อมกับน้ำตาเม็ดแรกที่กลิ้งลงมาบนแก้มเนียน พี่คีรังเกียจที่จะฟังขวัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ พี่คี มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานเรายังดีๆกันอยู่เลยด้วยซ้ำ แต่วันนี้พี่คีกลับเย็นชาเปลี่ยนไป ราวกับเป็นคนละคน ขวัญทำอะไรให้พี่ไม่พอใจหรือเปล่า ขวัญจิราพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และนั่นทำให้คีติกาตกใจ ไม่คิดว่าหญิงสาวจะเสียใจขนาดนี้ ขวัญ คีติกาเอ่ยเรียกชื่อรุ่นน้องสาวเบาๆ หรือว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่คีอึดอัดที่ต้องมาสอนขวัญคะ เพราะข้อเสนอของขวัญใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมพี่คีไม่บอกขวัญตรงๆตั้งแต่แรก พี่คีมาทำให้ขวัญมีความหวังทำไม ขวัญจิรายังคงพรั่งพรูคำพูดออกมามากมาย ตอนนี้เธอไม่สนแล้วว่าเขาจะพูดอะไรไหม แต่มันเป็นเวลาของเธอที่เธอจะพูด ในขณะที่คีติกาเริ่มแปลกใจ แต่ยังไม่ทันได้พูดออกไป ขวัญจิราก็พูดขึ้นมาอีก ขวัญไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะได้ใกล้ชิดกับพี่คีขนาดนี้ ขวัญฝันมาตลอดว่าอยากจะใกล้ชิดกับพี่ ขวัญหวังว่าพี่คีจะเปิดใจให้กับผู้หญิงคนอื่นบ้าง หลังจากที่เลิกรากับแฟนเก่า แต่วันนี้ขวัญก็ได้รู้แล้วว่ามันไม่มีหวังเลย พี่คียังเป็นคนที่ไม่มีหัวใจเหมือนเดิม ต่อให้ขวัญจะพยายามมากแค่ไหน ทำตัวใกล้ชิดพี่คีเท่าไหร่ พี่คีก็คงไม่มีวันที่จะรักขวัญเหมือนที่ขวัญรักพี่คีมาตลอด8 ปี ขวัญจิราสารภาพออกมาอย่างหมดเปลือก พร้อมกับน้ำตาที่รินไหลไม่หยุด ในขณะที่คีติกากลับหัวใจเต้นแรงกับคำสารภาพนั้น เธอไม่คิดเลยว่ารุ่นน้องสาวจะตกหลุมรักเธอ มันเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เธอไม่คาดคิดมาก่อนเลยสักนิด ขวัญจิราเก็บมันมาได้ยังไงตั้ง8 ปี โดยที่เธอไม่สงสัย แต่บางทีอาจเป็นเพราะเธอมองข้ามขวัญจิราก็เป็นได้ คิดแล้วคีติกาก็ถอนหายใจออกมา และรู้สึกเหมือนใบหน้าของตัวเองกำลังยิ้ม ขวัญ กิติกายังคงเรียกชื่อขวัญจิราเพื่ออยากจะพูด แต่หญิงสาวกลับพูดแทรกขึ้นมาต่อ ขวัญยอมเป็นคนโง่ ใช้แผนโง่ๆเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดพี่ ยอมเปลืองตัวทุกอย่าง ฮือ เพราะขวัญขี้ขลาด ไม่กล้าสารภาพรักกับพี่ ขวัญเก็บมันมา8 ปี พอตอนที่พี่เลิกกับยลดา ขวัญเคยคิดจะสารภาพ แต่พี่คีที่ขวัญรักกลับเปลี่ยนไป พี่ออกไปเที่ยวกับผู้หญิง จนขวัญคิดว่าขวัญคงไม่มีโอกาสจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ฮือ ยาตาพูดว่า ขวัญควรจะลองพยายามดูอีกสักครั้ง ขวัญควรจะทำอะไรมากกว่าการแอบมองและแอบรักพี่ และนั่นที่ทำให้ขวัญตกลงทำตามแผนของเพื่อน ตอนนี้คีติกากำลังมองผู้หญิงตรงหน้าที่เล่าไปร้องไห้ไปด้วยหัวใจที่เต้นกระหน่ำ คีติกาเอ่ยถามอย่างสงสัยถึงแผนการของรุ่นน้องสาว แผนอะไร ขวัญจิราสูดจมูกเล็กน้อย เธอก้มลงไปมองที่พื้นเบื้องล่าง ไม่กล้ามองหน้ารุ่นพี่สาว ขวัญโกหกพี่คี ขวัญไม่เคยมีแฟนเก่าอะไรทั้งนั้น ขวัญไม่เคยคบกับใคร และวันที่ขวัญเจอพี่ที่ผับ เพราะขวัญไปดักรอเอง เรื่องที่ขวัญขอให้พี่สอน ขวัญก็โกหก เพราะพี่เป็นเสือผู้หญิง ฮือ ขวัญไม่รู้ว่าจะใกล้ชิดกับพี่ด้วยวิธีไหน ขวัญจึงใช้วิธีสิ้นคิดนี้ ขวัญยอมเปลืองตัว แต่ขวัญก็มีขอบเขตอย่างที่บอกพี่คีไป ฮือ ขวัญแค่อยากใกล้ชิดกับพี่คีเท่านั้น ขวัญอยากจะรู้ว่าพี่จะรักใครได้อีกไหม และถ้าหากพี่รัก ขวัญอยากเป็นคนนั้น ขวัญจิราร้องไห้ออกมาอีก ตอนนี้คีติกายืนนิ่ง ค่อนข้างอึ้งกับสิ่งที่ได้รับรู้ถึงความพยายามของขวัญจิรา เรื่องแฟนเก่าที่ถือดอกไม้มาให้เมื่อวาน ยาตาพยายามบอกว่าพี่มีใจ แต่ขวัญไม่เชื่อ ยาตาเลยบอกให้ขวัญหอบเอาดอกไม้นั้นไปด้วย ถ้าพี่คีหงุดหงิด นั่นก็แปลว่าพี่หึง ทีแรกที่พี่โมโห ขวัญหลงเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น มันทำให้ขวัญมีความหวัง จนกระทั่งเมื่อเช้า พอพี่คีบอกปฏิเสธ และเย็นชาใส่ขวัญ ขวัญก็รู้ได้ทันทีว่า ขวัญไม่เคยมีหวังเลยตั้งแต่แรก มันเป็นสิ่งที่ขวัญคิดเองเพียงคนเดียว โดยที่พี่ไม่ได้คิดอะไรกับขวัญมากไปกว่ารุ่นน้องคนสนิท ขวัญคงหวังมากเกินไป ยิ่งพูดเปิดเผยความรู้สึกที่เก็บมานาน ขวัญจิราก็ยิ่งพบว่าตัวเองรู้สึกโล่งใจไม่น้อย เธอเงยหน้าขึ้นมองสบตาของคีติกา ก็พบว่าเขายังยืนนิ่งและจ้องมองมาที่เธอ ตอนนี้ขวัญจิราไม่รู้ว่ารุ่นพี่สาวจะโกรธเธอหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ แอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปมากมาย มันเริ่มจะทำให้เธอรู้สึกปวดหัวและมึนหนักมากกว่าเดิม ยิ่งเธอออกแรงพูดและตะโกนมากแค่ไหน ทุกอย่างก็ยิ่งเริ่มดูโคลงเคลงมากขึ้นเท่านั้น ขวัญทำทุกอย่างเพราะรักพี่คี เพราะคำว่ารักคำเดียว ขวัญไม่อยากให้เวลา8 ปีเสียเปล่า อย่างน้อยขวัญควรจะทำอะไรบ้าง เพื่อความรักของขวัญอย่างที่ยาตาบอก และขวัญก็ได้ลอง ขอบคุณที่ทำให้ขวัญได้รู้คำตอบ ต่อไปนี้ขวัญจะเลิกรักพี่ ผ่านคืนนี้ไป เราจะกลายเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเหมือนเดิม เป็นเจ้านายและลูกน้อง ขวัญจะไม่ให้ความรู้สึกพวกนี้เกิดกับพี่คีอีก ขวัญอยากจะขอโทษที่โกหกพี่ในเรื่องทั้งหมด ขวัญมีเรื่องที่อยากจะพูดแค่นี้ค่ะ ขวัญจิราเอ่ยบอกประโยคสุดท้าย และเช็ดน้ำตาของตัวเอง ถ้ายังเห็นเขายืนนิ่ง เธอคิดว่าเขาคงโกรธจะไม่อยากพูดแน่ๆ แต่ไม่กี่อึดใจคีติกาก็ก้าวเข้ามาใกล้ และเอ่ยปากถาม สรุปว่าขวัญรักพี่ และทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก เพียงเพราะขวัญอยากจะเข้าใกล้พี่ คีติกาเอ่ยสรุป ขวัญจิราไม่ได้ตอบ แต่พยักหน้ารับ ตอนนี้จู่ๆเธอกลับรู้สึกอายอย่างบอกไม่ถูก เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อย เมื่อคีติกาก้าวเข้ามาอีก จนแทบจะยืนชิดกันอีกครั้ง งั้นขวัญอยากนอนกับพี่ด้วยไหม คำถามนี้ทำให้ขวัญจิราเบิกตากว้าง หญิงสาวส่ายศีรษะเล็กน้อย เปล่านะ ขวัญจะไม่ยอมนอนกับคนที่ไม่ได้รักขวัญหรอก ขวัญจิราถอยหลังอีกเมื่อคีติกาก้าวเข้ามา แต่เพราะแอลกอฮอล์จึงทำให้เธอเซเล็กน้อย สุดท้ายเขาก็ใช้แขนยาวๆดึงรั้งเธอเข้าไปไว้ในอ้อมแขน จนหน้าอกอวบอิ่มของเธอปะทะเข้ากับหน้าอกนุ่มของเขาอย่างจัง ใบหน้าของคีติกาอยู่ห่างจากเธอแค่คืบ แล้วถ้าพี่รัก ขวัญจะยอมนอนด้วยไหม คีติกาสบประสานสายตากับดวงตากลมโตของขวัญจิราที่มองมายังเธออย่างตกตะลึง ใบหน้าเรียวคมที่แพรวๆไปด้วยเสน่ห์กระตุกยิ้มเล็กน้อย ตอนนี้คีติกาแทบไม่อยากจะเชื่อว่าขวัญจิราจะรู้สึกกับเธอแบบนี้ และไม่อยากจะเชื่อด้วยเหมือนกันว่าเธอจะรู้สึกดีและใจเต้นแรงเพราะขวัญจิราเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าสิ่งที่เธอขัดแย้งกับตัวเองมันจะถูกปลดออกไปแล้ว เธอมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรตามใจตัวเองเพราะขวัญจิรารักเธอ และถึงแม้เธอจะไม่มั่นใจ 100% ว่ารักขวัญจิรา แต่เธอก็ไม่เคยรู้สึกดีกับใครแบบนี้มาก่อน ตั้งแต่เลิกกับยลดา หมายความว่ายังไงคะ ขวัญจิราเอ่ยถามเสียงสั่น พลางจ้องมองใบหน้าของคีติกาที่ตอนนี้ช่างดูเลือนลางนัก แล้วคิดว่ายังไงล่ะ คีติกายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ขวัญ